แต่งโดยพอมาแต่งซิ่งแบบนี้ ฝากระโปรงเลือกที่จะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัว bucket seat ที่เป็นคาร์บอนนะครับโดยตัว bucket seat นะครับเป็นแบบหลังแข็งเลยนะครับไม่สามารถจะปรับได้เป็นแบบ 3 ก้านในสไตล์ racing นะครับเป็นหนังกลับนะครับ
And the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change.
มาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับคันนี้ถูกจับโหลดลงมานะครับ2นิ้วที่ด้านหน้าและ 3 นิ้วที่ด้านหลัง โดยรุ่นนี้นะครับที่เอามาตกแต่งเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลนะครับพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับแต่รุ่นคันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นตัวแต่งก็คือจะเป็นตัว Attractive Package นั่นเองครับและเรามาดูด้านหน้านะครับจะมีการตกแต่งโดยพอมาแต่งซิ่งแบบนี้ฝากระโปรงเลือกที่จะเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเปลี่ยนมาให้ทั้งชิ้นเลยนะครับตัวคาร์บอนตัวนี้นะครับก็จะเป็นของมอนซ่านั่นเองคราวนี้เราจะมาดูครับชุดกระจังหน้าไฟหน้านะครับก็จะถูกตกแต่งเป็นพิเศษครับคาดเป็นแบบฟิล์มสีเหลืองๆให้ดูในสไตล์แบบตัวแข่งในตัว GT ในแบบประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ตัวชุดโคมไฟเนี่ยจะเป็นชุดโคมไฟแบบเป็นแบบ LED projector นะครับพร้อมกับไฟ daytime running light และคราวนี้ดูตัวกระจังด้านหน้าครับจะมีการตกแต่งเป็นสีแดงพิเศษนะครับดูโดดเด่นกว่ารุ่นปกตินั่นเองครับส่วนตัวกันชนยังเป็นกันชนในลักษณะเดิมอยู่นะครับแต่ว่าเสริมด้วยลิ้นครับมีสปอยเลอร์ด้านข้างที่เป็นสวยงามนะแต่เป็นสีดำด้าน ส่วนล้อนะครับที่ให้มาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กของทาง Cosmic นั่นเองนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับพร้อมกับยางนะครับของ Toyota นะครับตอง 8 นั่นเองนะครับโดยขนาดไซส์นะครับอยู่ที่ 235 40 R18 ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนั่นเองครับโดยระบบดิสเบรกนะครับให้มาคู่หน้าเหมือนเดิมนะครับด้านหลังเป็นดรัมนะครับแล้วก็แหนบแต่ชุดช่วงล่างคันนี้นะครับเลือกใช้ของ Profender เข้ามาตกแต่งพิเศษนะครับพร้อมกับยังไม่ได้มีการจับดัดแหนบนะครับแค่รองกล่องไว้เฉยๆนะครับส่วนระบบของท่อไอเสียนะครับก็จะลากตั้งแต่ตรงหลังแคทไปยาวไปครับเป็นสแตนเลสนะครับของ BRD นั่นเองนี่คือของไทยล้วนๆเลยนะครับที่ถูกตกแต่งมาใส่ในรถคันนี้นะครับและภายในครับเราพอเข้าไปดูภายในแล้วเราจะเห็นนะครับว่าเลือกใช้เบาะนะครับตัว bucket seat ที่เป็นคาร์บอนนะครับโดยตัว bucket seat นะครับเป็นแบบหลังแข็งเลยนะครับไม่สามารถจะปรับได้แต่ที่สวยนั่นก็คือเป็นลายคาร์บอนครับแหมอยากแต่งซิ่งก็แบบนี้เลยนะครับและในตัวพวงมาลัยนะครับที่เห็นอยู่นะครับเป็นแบบ 3 ก้านในสไตล์ racing นะครับเป็นหนังกลับนะครับพร้อมกับเดินด้ายเป็นแบบ 3 สีนะครับก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีส้มนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับเกียร์ที่ให้มาในคันนี้อย่างที่บอกนะครับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรคันนี้เลือกที่จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองครับส่วนหัวเกียร์ที่เราเห็นนะครับเป็นแบบไทเทเนียมนะครับของทาง PSP เหมือนกับในตัวเบาะ bucket seat นะครับก็มาจากสำนักเดียวกันนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับกำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรโดยมีการปรับจูนกับทาง ECU Shop เหมือนกันนะครับแต่จะแรงขนาดไหนยังไม่มีโอกาสได้ทดสอบและราคายังไม่รู้นะครับในวันนี้ที่ให้ทุกคนได้ชมกันอยู่นะครับ เรามาลุ้นกันอีกทีนึงว่าราคาคันนี้รวมเบ็ดเสร็จในชุดแพ็กเกจที่พี่เอ๋เล่ามาทั้งหมดเนี่ยบวกไปแล้วกี่บาทนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับเรามาสรุปเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเบนซินนะครับที่อยู่ในตัว Revo ปัจจุบันนั่นเองนะครับแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรและที่สำคัญนะครับในคันแต่งซิ่งคันนี้นะครับมีการปรับจูนจากทาง ECUSHOP มาด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับผม
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ